เดี๋ยวส่งให้โอเค อันนี้ช่องชาไทย ชาแนลนะคะ วันนี้อันนี้อันนี้เป็นพิธีกร <laughs> ดูกู
ใจจำลองมาแล้วนะฮะ
อ่าดีค่ะ ดีค่ะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเอาหยุดค่ะ
มีนิกกี้มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
<laughs> อันนี้เป็นช่างภาพนะคะ อ้าวทำไมมันเลื่อนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็น ไม่เป็น
เอาขึ้นไงคะเอาขึ้น
เอาขึ้นอออย่างเงี้ยป่ะ อ๋อโอเคค่ะ เลิศมากค่ะคนนี้ค่ะ เก่งมากค่ะ
ถ้ามีบุญญาบารมีเห็นไหมที่อยู่ในภูผาเนาะ เทวดาที่อยู่บนอากาศนี่ ผู้คนที่มีความสามารถก็
ดีค่ะ
มาเป็นบริวารเนาะ จึงจังลุงพลเห็นเป็นประจักษ์ ในบุญญาบารมีเนาะชื่อเสียงก็ กระจายไปทั่วเนาะ
สายตามองที่คนดูนั่นคือคนดูกล้องคือคนดู
จิกคอนโดจิกคอนโด
ช้าๆไม่ต้องรีบครับ นี่ ไปต่อครับไปต่อ
จะเทื่อหนึ่งก็บอกนี่ แม่นธรรมดาเด้ อาคน
เราไปดูคลิป มุมบ้างอื่นๆบ้างนะครับ
แล้วค่ะ จะเนาะต้องตามไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็เป็นคนถ่ายนะคะเนี่ย
<laughs> ต้องเปลี่ยนหลายๆมุมนะครับ
ส้มหล่นนะคะ นี่ส้มหล่นดิฉันค่ะ ดิฉันส้มหล่นดิฉันนะคะฉันถ่ายให้เลยค่ะ นี่อ๋อนางเก่งมากค่ะ ถ่ายหลายๆมุมให้นะคะ
ขอขอถ่ายมุมมุมข้างหน้าหน่อย
หน้าเหรอคะ
ให้เห็นให้เห็น
คุณโทษค่ะ สองร้อยนะสองร้อยนะ <laughs> โอ้จะเป็นทางมาป้าตอนวันดี เพิ่งมาแอนนาเบลเพิ่งมาค่ะ จำแอนนาเบลได้ไหมวันนี้สวยใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้ยหนูลืมทรงผม
จะมาวันนี้ส่งผมจริงไม่ใช่วิกค่ะ ก็มากับน้องลิต้าไง มาถ่ายภูมิถ่ายกาแฟไงคะหนูเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟด้วยค่ะอาลิต้ามาแล้วลูกค่ะ หลานป้ามาแล้วและรอดมากเลยค่ะรอดมากละโอ้ เจ๊ค่ะเจ๊ค่ะ
อย่าลองดูนะเขาเป็นครูนะเป็นเด็กนักเรียนแล้วนะป่านนี้
ไปถอนเดินได้ยังไปถอนเดินได้ยัง เดินให้ได้นะเดี๋ยวเจอกันสิบสอง
สอนมัน
<laughs> หนูไม่ต้องสอนหนูเล่นของหนูเอง
ถ่ายหรือเปล่าคะเนี่ย
นะคะ
อันนี้ได้ถ่าย
เนี่ยกดยังกดยังน่ะ นี่นี่ก็ขึ้นมานี่ไงเนี่ยสามนาทีนี่ไง
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไลฟ์สดปะ เฮ้ยหล่อเจ้าหล่อมากเลยหล่อมากเลย อันนี้ลูกใครนี่ ลูกลุงพลปะเนี่ย ใช่ไหมครับอุ้ยหล่อมากเลย นี่นี่นี่น้องน้ำมนต์ครับ น้ำมนต์อ่าเท่มากเลยครับ โอ้
ตอนนี้มา
ที่เคารพคนบอกเนาะพี่น้อง เหมือนกับลุงพลทำกฐิน
บอกออกไหมเนี่ย
มีพี่น้องเก้าแสนบาทนะพี่น้อง
ไปแล้วครับไปแล้ว
แม่น
ขอโทษนะครับ
อ่าเลยเลยเอาเลยเอา มาแล้วอันนี้ใครน้องน้องอะไรอะไรน้องอะไรน้องโอมป่ะ
โอม
น้องโอมมาแล้วคนนี้น้องโอม อ่า ลูกพ่อพลแม่แตนนะคะ
หน้ากล้องนะครับ
ช้าๆนิ่งๆ
อ่าน้องโอมอ่ะ
นิ่งแล้วนับหนึ่งสองสามค่อยเปลี่ยน
หนึ่งสองสาม
ดี ดี
ฉันบังทำไมเนี่ย
บังค่ะ
ขอโทษค่ะ
กลับดี
คุณงามความดีคนบอกบุญญาบารมีเปรียบเสมือนงัว อ่างัวตัวใดที่มันมีกำลัง
ใช้เลยในชาไทยเนี่ย
งัวจะมีกำลัง
ถ่ายก็ไม่เป็นเนี่ย
ก่อน บุญบารมีบุญตัวใดมีกำลังกว่าหมู่มันก็จะส่งผลก่อนเช่นเดียวกันพี่น้อง
ขออยู่ไกลหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
บุญกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ มีพลังมากคนบอกเนาะ
จะได้ดูว่าน้องๆเดินมานะคะ
มีพลัง
ถ้าเข้าใกล้ๆก็เกรงใจพี่ๆเขานะคะกลัวบังด้วย อาจจะ
ในชาตินี้
มอง ไม่ถนัดเท่าไหร่
แต่ว่าจะได้เสียดายได้
อ่า
ชัดเลยจ้า
น้อง
เออมั่นใจดี
อ่า
เดินแข็งแรง
น้องมั่นใจมากนี่
หยุดโพส เดี๋ยวชนกล้องหยุดก่อน หนึ่งสองอ่ะ
แนวใด
หันข้างดีสายตามองที่กล้อง
อ่า
ถ้าถอนยังไม่เดินค่ะ
หนึ่งสองสามปุ๊บเปลี่ยนข้างดี นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้หนึ่งสองก้าวถอยหลังแล้วก็หันกลับเลยปุ๊บ
ชัดหรือยังคะช่วยบอกหนูด้วยนะคะ
ดี เดินแมนๆเลยยืน
เทศ
อ่า
กัน
สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องลิต้าเดินอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรับ
มีความก้าวหน้าใน
เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะลิต้ากำลังกลับมาแล้วเดี๋ยวรอ
ลุงพล
เก็บภาพแล้วเหรอพี่
สวัสดีจ้า
เทศฟังธรรมไปตลอดเนาะจิตใจก็
เพิ่งไปเพิ่งไปพญาเต่างอยมาเนี่ย
อ๋อเหนื่อยไหมครับเดินทาง
ก็นิดเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เองค่ะ
อ๋อ
ไล่ๆกันมาค่ะ
ตอนแรกนึกว่าพวกพี่จะมาพร้อมพี่อุ๊บเลย อันนี้มามาพร้อมแม่ลิ
ไม่ก็ มาเป็นเซตกันมากับแม่ของ
อ่ามากับน้องลิต้าเลย
อาชายพี่หลิวกับผมกาแฟนะครับ
อ่า
มือทักทายด้วย
ค้างนครสกลนครโรงแรม
แต่ถ้าแบบ อ่านายแบบมาใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ปุ๊บนิ่งๆไว้
ก็จะเห็นชัด
มองที่กล้องไว้มอง นับในใจหนึ่งสองสามหันข้างโพสยกศอกขึ้นนิดหน่อย
มีครูชาไทยนะครับเป็นครูผู้ฝึกสอนนะครับ
หนึ่งสองสามหันมา
การเดินแบบครั้งนี้นะครับ
ปึ๊บ อ่ะ เราต้องหันหันหนึ่งสองสามหันข้างฝั่งนี้ด้วยหันซ้ายหันขวาอ่ะ
กกอกแฟมิลี่นะครับ
เอาอีกรอบหนึ่งสองสาม
ชัดไหมคะบอกได้นะคะ
ถอยหลังกลับแล้วค่อยหัน
แฟมิลี่ แฟชั่นวีคนะครับ
ปึ๊บ
ใช่
อ่าเดินมา
การเดินแบบที่กกอกนะเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ
ตามสบาย พยายามอย่าเกร็ง
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
พี่น้องอันนี้จะแม่น
สิบสองธันวาคมนี้นะคะ
ใช่ไหมครับสิบสองธันวา
กกอกแฟมิลี่ค่ะ
ส่วนอ่าเวทีจัดตรงไหนครับพี่
เห็นเห็นในป่าชายเลนหรือเปล่าคะนี่เพิ่งมาครั้งแรกค่ะยังไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ location นะคะ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องรอ
ใช่
confirm จากพี่อู้เนาะ
ใช่เดี๋ยวงานนี้ก็เป็นนางแบบด้วยค่ะ
อืมโอเคครับเราเดี๋ยวเวทีนะครับเดี๋ยวเรา
อันนี้แตะแล้วนะคะ แตะกล้องเนี่ย
ตามข่าวพี่อู้นะครับว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ
จ้าเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะถ่ายให้อยู่ค่ะ
หรือจะเป็น ที่สวนยางหรือเปล่าหนองกี่หรือเปล่านะครับ
ในสวนยางในสวนยางในสวนยาง
อ๋อ
คือเขาไปดู location ละในสวนยาง
ใช่ไหมครับ อืมอืมจะได้ร่มๆนะฮะ
เย็นสบาย
เย็นสบาย
นี่มั่นใจเลยเนี่ย อันนี้เขาถ่ายวิดีโอมั้งไม่ใช่ไลฟ์สด
โอ้
วิว
สองสามหันข้างหนึ่งสองสามเปลี่ยนข้าง หนึ่งสองสามก้าวถอยหลังแล้วหันหลังกลับไป
เอ๊
ขอบคุณครับ
เก่งมากๆเลย
ให้กำลังใจน้องๆครับ จะได้มั่นใจฮะ
มือมือมือแล้วอ่ะ
พี่ซานาน่าเลิกไลฟ์แล้วนะ
น้องนกยูงน่ารัก
อ๋อ
ดันดัน
อ๋อตั้งกล้องไว้ละ
มือมือแล้วว่าทำไม่เป็นมัน
น้องโอ
ได้อยู่มั้ง
จ้า
ส้มหล่นส้มหล่น
นิกกี้อยากเดินด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ได้
ใช่ไหม
นี่
อ๋อเหรอเอาไงตรงนี้เอาไงอ่ะ
นิกกี้มา นั่งลงนี่
อ๋อเหรอไม่เป็นเหรอ
นั่งลงครับนั่งลง
ถ้ามีอะไรจะฝากบอกป้าถอนหรือป้าจำลองก็
โอเค
นิกกี้มาให้กำลังใจนะครับ
บอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูดีบอก
โพส
เขาไม่ได้ปรับมุมให้เจ๊ไงเจ๊ก็เลยไม่รู้
อกไปไหล
เจ๊ก็เลยไม่ค่อยรู้ไง
แยกเท้าออกนิดนึง
อ่า
อ่านับในใจหนึ่งสอง
ไปไป
อันอันนี้
สามหันข้าง
ปัดไปซ้ายปัดไปขวา
อ๋ออันนี้ปรับซ้ายขวา
หนึ่งสองสามเปลี่ยนข้าง
ตอนนี้นิกกี้มาให้กำลังใจนะฮะมานั่งเฝ้าแล้ว
เปลี่ยนข้างแล้วก็หันมาฝั่งนี้ก้าวถอยหลังมาสายตามองตรงกดหน้าลงนิดนึงกดหน้าลงนิดนึงโอเคหนึ่งสองสามก้าวถอยหลังปุ๊บแล้วหันกลับเลย
มานอนเฝ้านะ ครับเราชมกันยาวๆเลยนะครับ การเดินแบบนะ
จ้า แต่เราชมลิต้าอีกรอบ
การฝึกซ้อม
จำลองยังไม่มาค่ะ
หนึ่ง
ฝึกซ้อมเดินแบบนะครับ โดยก็จะมี
อ่าหนูคิดว่าให้ป้าพักดีกว่านะคะ
โอ้มี
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ โอ้วป้ามแล้วนะคะ
มีผู้เดินแบบเนี่ยน่าจะ
ตอนแรกแกกลับไปพักนะคะ เพราะว่า
เกือบสามสิบคนแล้วมั้งครับเนี่ย
ตอนเช้าคือ
ยังไม่ยังไม่รวม
ทั้งลุงมาแล้วก็
ทีมงานพี่อุ๊บด้วยนะครับ อันนี้แค่เด็กๆนะ
ค่ะใช่อันนี้เป็น
ถ้ารวมกับพี่อุ๊บเข้าไปน่าจะเกือบสามสิบ
อันนี้เป็นรุ่นเด็กค่ะใช่
ใช่นะครับ เออใช่
เดี๋ยว
ครับ
รอ
อันนี้
ตามรอเป็นกำลังใจให้ป้าถอนและป้าจำลอง
อ่ามีการขยับรถนะครับสงสัยคุณลุงจะ
ไป
ฝากบอกป้าจำลองป้าถอนด้วยนะ
ออกไปทำธุระนะฮะ
มีหมาร่วมเดินแบบด้วยค่ะ
นิกกี้ค่ะ
<laughs> นิกกี้ครับ
อ่ะ
เขาชื่อนิกกี้
ชื่อนิกกี้เหรอคะ
ครับ
เขาเป็นนายแบบดาราดังของบ้านกกอก
นะ
กกอกนะคะ
อ่า
อันนี้ตื่นเต้นมาครั้งแรกนะคะเนี่ยแอนนาเบลมาครั้งแรก
อืม
เพิ่งไปไหว้พญาเต่างอยเมื่อกี้มาแล้วก็ไปวัดอะไรอะอะไร
ครับ
มันกุกิดกินเกวียนเลย วัดอะไรมันวัดอะไรมันที่บนดอยอะ
วัด ครับ เอ่อ
แดนแดนนะอะไรอะป่าแดน
อ๋อภูผาแด่นภูผาแด่น
อ่าผาแดน
ภูผาแด่นสกลนครครับ
อ๋อสกลนคร
ครับสวยวัดสวยงามของสกลนครนะฮะ
สวยมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นการเดิน
นะคะ
นะฮะ
หนึ่งสองสามหยุด
นะคะแล้วก็
ปุ๊บโพสพร้อมกัน นับในใจก่อนอย่ารีบหนึ่งสองสามพุทโธหมุนกลับ
สาม
เดี๋ยวดูน้องแป๊บนึงนะคะ
ปุ๊บเดินมามอง
เดี๋ยวบรรยายต่อนะคะ
นี่แหละเบาทำบุญในวันจันทร์ให้เจ้าได้สุขพรรษาเด้อบักลาอาทิตย์เอ้ย
ฝึกซ้อมแบบความพร้อมเพรียงนะครับ โอเคครับ
ทำบุญวันจันทร์
นี่ก็
อุ้ยนิกกี้ไปอีกละ
ขอให้
นี่ก็เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านนะคะ
เทวดา ของ
ช่องป้าถอนกกอกนะคะ
ขอให้สุขสบายใจทำบุญวันจันทร์ความเหนือ
นิกกี้เดินตาม
ขอยัง
ทำบุญวัน
นึกว่าลุงพลนั่นลุงพลนะคนทำไมผมฟูอ่ะ เปลี่ยนชุดใหม่เหรอ
อ่าให้เจ้าได้ใส่ผ้าแหวนได้แหวนมาใส่ได้สร้อยข้อมือเด้อ
สวัสดีค่ะป้าถอนคนสวย
อ้าวเจ้าอ๋อนี่เราอีกรอบนึง
ตอนนี้ป้าจำลองก็มาแล้วนะคะ ดูดูนะคะ กางเกงในลายคือป้าจำลองนะคะนี่นะคะ ที่เล่นกันกับพื้นนะคะ
ตอนนี้
นี่นะคะ พร้อมเดินนะคะ
เดินไม่ใช่ตรงเดินแทรกกันหน้ามองตรง
เป็นสุข
แกว่งแกว่งมือด้วยเวลาเดินสบายสบาย
เจ้า
โอเคหยุดหยุดหยุด
โอ้โห ชัดชัดชัดมาก
นับในใจหนึ่งสองสามเปลี่ยนหันข้าง
ขอ
ดีสายตามองตรงนิ่งแล้วนับในใจหนึ่งสองสามเปลี่ยนเป็นข้างเป็นข้าง มองมองข้างหน้ามองที่คนดูหนึ่งสองสามก้าวถอยหลังแล้วหันหลังกลับปุ๊บ
หิว
เนาะ
เข้าไปดูแล้วชอบมากเลย
เจ้ามาวาสนาส่งไว้ให้เจ้าได้เป็นใหญ่ตั้งแต่บัดนี้เด้อให้เจ้าได้เป็นครูเป็นใหญ่เป็นโตเด้
กดไลค์กดติดตามให้แล้วจากสระใบน้ำขอบคุณค่ะ ป้าถอนสู้ๆยายลองสู้
อบุญ
ขอบคุณค่ะ
บารมี ของเจ้าที่จะเฮ็ดไว้เนาะตกน้ำอย่าได้ไหลตกไฟอย่าได้ลมเด้อให้มีแต่อิทธิพลนับหน้าถือตาให้ได้เป็นเทพเป็นฟ้าได้เป็นเทวดาเป็นวิมานเด้อลูกหลานเจ้า
นิกกี้อยากเดินแบบด้วย
นิกกี้อยากเป็นแบบด้วย
เรียนลูกหลานให้ได้เกียรตินิยม เรียนประถมให้ได้เป็นที่หนึ่งเรียนที่สองให้ได้เป็นรองไปเรียนมหาลัยให้ได้เป็นใหญ่ก็มูได้เป็นครูก็คนเด้อ
ต้องมีซีนนะคะ ต้องมีสักซีนนะคะ
อ้าวตายแล้ว
ความทุกข์
ตายแล้วทำไงอ่ะ
อืม
เอ้าตายแล้วทำไงอ่ะ
หนูไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ ค่ะเดี๋ยวดูน้องเขาแป๊บนึง
กดผิดอ่ะ
หนึ่งสองสามเปลี่ยน
อ้าวแล้วกดไม่ถูก
อ่าเดินไปพร้อมกันเลยไป สายตามองตรงอย่ามองเท้าตัวเอง
สุดหล่อพ่อของเรา
นี่ก็เดินนะครับ นี่นี่ก็เดินด้วยนะครับ
เดินด้วย
เดินกลับมาแล้ว เดินป่วนนะ
เมื่อกี้นี่เน็ต
เจนิกเดินตามตลอดเจนิก
ไปมามาหายหายนะคะ
เจนิกเดินตามตลอด
เป็นกำลังใจให้ป้าถอนนะคะขอบคุณค่ะ
เสียงเบามากครับ
คิดถึงป้าถอนกับป้าจำลอง
ลำนำเดินนำแบบแล้วอ่ะ
ผู้นำในการเดินแบบนะคะ
อ่า
เดี๋ยว เอฟ ซี นะจะเห็นในวันที่เดินแบบจริงก็จะ
ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะนะคะชัดแล้วบอกด้วยนะคะ
นี่ก็จะเดินวน
นี่ก็
นิกกี้ก็เดิน
สุดยอดเลยค่ะ
สายแบบมันเดินครับไม่ได้ขยับไปไหน นี่ ลิต้า
ลิต้ามาด้วยลิต้ามาด้วยลิต้าเพิ่งมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะลิต้าเพิ่งมาค่ะ โอ้ยเมื่อยมือแล้วว่ะ เริ่มเมื่อยมือแล้ว ใช่ไม่ต้อง
ไม่เอานะคะเราไม่บูลลี่เด็กนะคะ
ลิต้าไหม คนไหนพี่
ลิต้าน่าชุดดำอ่ะ
เสื้อดำๆเลย
ชุดดำอ่ะใช่
แต่รองเท้า
เอาแล้วไปไหนกันข้างในอ่ะ ต้องเฝ้าลิต้าหน่อย
ชุดด
ใช่ค่ะ นี่เสร็จแล้วใช่ไหมปิดแล้วมั้งนะ
ำของครูอุ๊บ
ใช่นี่ของชาไทย
ของครูชาไทย
ปิดให้หน่อยพี่ ปิดให้หน่อยจ้ะปิดแล้วก็ต้องถ่าย ปิดไง
ปิดสวิตช์เลยเหรอ ปิดเครื่องเลยเหรอ
ไม่รู้จังไม่ใช่ปิดปิดปิดตรงนี้แบบหยุดถ่ายอ่ะ
หยุดถ่ายอ่ะโซ่
พี่สู้